สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มีพัสดุมาจากเมืองนอกอีกแล้วนะคะ มาจากอเมริกานะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีคุณสมร USA นะคะ ที่มาที่ไปคือ วันนั้นกลางคืนนะแอดลอมก็ขึ้นไลฟ์กันอยู่ ก็น่าจะดึกเหมือนกันนะจำไม่ได้ว่ากี่ทุ่ม แล้วคราวนี้คุณสมรก็เลยถาม ก็เลยบอกว่าผู้ชายคนไหน เขาจะซื้อเสื้อให้นะ ก็เป็นเสื้อแบบเหมือนเสื้อกันหนาวนี่แหละ ว่ามีใครอยู่บ้างตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นมีใครอยู่แอดมินสมรก็ให้ทุกคนนั่นแหละ แต่เผอิญวันนั้นมีอยู่5ท่านมั้งคะมีอยู่5ท่าน แอดมินสมรก็เลยโอเค ก็เลยเอามาให้5ท่านนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดลอมจะให้ FC ได้ดูนะว่าเสื้อ จะน่ารักขนาดไหนแล้วจะมีใครได้บ้างนะคะ เดี๋ยวนะแอดลอมให้ดูเลยนะคะ ขอคลี่นะ อันนี้อาจจะสีไม่ตามนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงว่าวันนั้นใครสีอะไรและไซส์อะไรนะคะ มันก็จะมีไซส์ L XL นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาต เปิดเลยนะ อันนี้นะ อันนี้สีน้ำตาลนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดา คือสวยมากเลยเท่มากเลยนะคะ เนี่ย อุ่นเป็นเสื้อกันหนาวจริงๆแบบ เสื้อกันหนาวที่แบบ ใส่ไปไหนมาไหนก็ได้เท่ๆเลยนะคะ อันนี้เบอร์ XL เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะคะ จะลองใส่ให้ดูว่าเท่ขนาดไหนนะ อันนี้ก็เบอร์ L คนที่ได้ ก็จะมีนะคะ มีผู้ชายวันนั้น จะมีพี่วันลบ พี่สมพงษ์ พี่สมรส พี่แหยง แล้วก็ลุงเดี่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สีนี่พอดีก็ต้องขออภัยนะแอดมินสมรก็ซื้อสีน้ำตาลมาทีเดียวเลยนะคะ แล้วลองมาสีน้ำตาลก็สวยนะ อันนี้เบอร์นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตใส่ให้ดูนะ เท่มากเลยอะ โอ้อันนี้เบอร์ L นะคะ FC เป๋าลบหล่อเลยคราวนี้ นี่นะคะ คือแบบ อุ่นมากเลยนะ น้ำหนักเยอะมากเลย อันนี้นะคะเสื้อ ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะ อันนี้นะอันนี้สีแดงเนี่ยของพี่แยงนะคะของพี่แยงสีแดงเดี๋ยวให้ดู แต่ไม่เปิดดีกว่าขี้เกียจพับเดี๋ยวลองพับไม่ได้อย่างเขา อันนี้ของพี่แยงนะคะ เบอร์ L นอกนั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันหมดอันนี้ของพี่แยงหนุ่มหล่ออ่างทองนะคะ2 3แล้วนะคะ3ตัว 3ตัวแล้ว4ตัวนะคะ4ตัว 4ตัว5ตัวนะคะ นี่5ตัวอันนี้ XL อันนี้5ตัวนะคะ5ตัวนี้ก็จะมีอย่างที่ไอรอมบอกก็คือ5ตัวจะมีของพี่วรลบพี่สมพงษ์ พี่สมรส ลุงเดียวพี่แหยงนะคะ แล้วจะมีอีก อันนี้ จะแบบอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นของโค้นะคะอันนี้จะเป็นของโค้ อ้าวอันนี้มีหมวกด้วยนะคะอันนี้มีหมวกด้วยนะคะ ของโค้ ของโค้อันนี้นะคะ มีหมวก อย่างเท่เลยคนนี้นะ นี่นะคะ อีกตัวหนึ่ง ของแอดชัยนะคะชัยชัยชาแนล แอดมินสมอนก็ซื้อมาเผื่อแอดชัยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแอดชัย จะเหมือนกันกับโค้ดนี่แหละแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลก็สวยนะเห็นไหมคะ FC อันนี้นะคะ แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะของเด็กเล็กนะคะ อันนี้ของน้องน้ำฝน ลูกสาวของโค้นะคะ นี่ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ เวลานั้นก็จะใส่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ของน้องน้ำฝนนะคะ สวยไหมคะ FC ก็ ขอบคุณแอดมินสมรนะคะขอบคุณแอดมินสมร USA ที่ มีจิตใจเมตตานะคะก็ แอดมินสมรก็ให้อยู่เรื่อยๆนะ บางทีเล่นเกม พวกพี่สุนันท์พวกคุณนกคุณสมใจ คนอื่นๆก็จะให้เป็นเงินมาแอดมินสมรก็จะให้เป็นอาหารบ้างเป็นของติดไม้ติดมือกลับไปนะคะ FC ทุกงวดแล้วก็นี่ก็จะเสื้อผ้านี่ก็บ่อยนะเอามาให้บ่อยมากเลย บางทีผู้หญิงก็ซื้อ ลิปสติกบ้างเครื่องสำอางบ้างนะมาให้ นี่นะคะ ขอให้คุณสมรมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปทำการ ใดขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอให้มีแต่กัลยาณมิตรที่ดีๆที่รักใคร่อย่างจริงใจ แล้วก็ ขอให้ครอบครัวของคุณสมรมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ